สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันใน map ไม่ได้อะ เอาไปเราจะ เดทนะครับท่านผู้ชมโอเคก็คือ map นี้มีชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละครับ ซึ่งตอนนี้ผมเป็นทีมสีฟ้านะครับใช่มันให้ทำร้ายกันนะครับ มันก็ไม่ค่อยจะอะไรมากนะครับอ่ะ ยิงเล่นเล่นกันใช่ไหม ยิงกันยิงกันยิงกันเหรอเอ้ยถนัดถนัด ถนัด reloading นะครับ reload กระสุนนะครับ ไม่โดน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  ฆ่าเพื่อนฉันฆ่าเพื่อนแกไปแล้ว มีทางไม่มีทาง มีทางไม่มีทาง ใช้กับไป เก่งมากใช่ไหม ไม่โดนไม่โดนแน่แน่แน่ แน่แน่แน่ไม่โดนนะผู้ชม ไม่โดนแม่เนอะไม่โดนไม่โดน อยากแก้แค้นเหรออยากแก้แค้นเหรอ อย่างเทพอะ PVP กันยังเก่ง เดี๋ยวฉันต้องได้รับชัยชนะ เอามาทำไมสีแดง ไปซะ ฉันอาจจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟก็ได้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้ขาประจำไอ้ขาประจำ ขาประจำขาประจำแกต้อง reset ตัวเอง แกไม่ยอมแบบ แกไม่ยอมแบบแบบ มาไหมมาไหมมาดิreset อย่างนั้นแหละดี reset อย่างนั้นแหละดีมาก นะครับเป็นมีดนี่นะครับมีด อันนี้คือหนังสติ๊กหนังสติ๊กสังสติ๊กโอ้โหลูกบอลอย่างไกลเลยไกลมากไกลแบบทิปทิปอะนะ ปุ่มระเบิดมีอะไรบ้างโอ้ยเสาไฟฟ้าล่น เดี๋ยวผมลองไปดู เพื่อนมันอยู่ตรงนั้นไอ้ผู้ขนานเรา คือแบบ ผมไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเขาต้อง แก้แค้นผมมากขนาดนั้นก็ได้ เดี๋ยวมันอยู่ทีมสีอะไรได้มันอยู่ทีมสีอะไรสีแดงใช่ไหม แดงใช่ไหมไอเบคอนไอเบคอนยายายา ตึมตึมหล่นลงไปซะ ระเบิดตายไปซะ กันไปกันไปกัน โอเคนะคะท่านผู้ชมนี่ไหมเนี่ยไม่ได้ โอเคจะพังทีมโอ้โห รู้สึกว่าทีมที่ดู top มากนะครับ ทีมสีเหลืองหรือไม่ก็สีนี่แหละนะครับซึ่งทีมสีเขียว <laughs> ไม่ต้องนับแล้วค่ะ พังแล้วพังแล้วนะคะท่านผู้ชมเนี่ยสีเขียวล่มแล้ว โอเคสีเขียวแพ้ไปแล้ว โอ้ยนั่นอีกแล้ว ทำไมต้องแก้แค้นกันสนักเลยโอ้โหโดนเต็มๆท่านผู้ชมโดนแบบ perfect เลย ยิงยิงยิงสิบุย เออทำไมมันไม่เป็นไรเลย ต้องเป็นแฮกเกอร์แน่ๆ ไม่ มันเป็นกฎของเกมนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอันไหนคือเกมแท้นะครับ ถ้าเป็นเกมแท้ผมจะมารีวิวนะครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่เกมแท้ก็ได้นะครับ ถ้าเรื่องเกมแท้ผมก็ยังไม่รู้นะครับ ว่ามันเกี่ยวกับอะไร เฮ้ย ตุ้มระเบิดระเบิดระเบิดเอ้ย เอาเอาเอาอุ้ยระเบิดได้เลยแบบนี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เจ๊ ผู้ชมครับ ออกได้ไหมโอ้โห เยี่ยมยอดพระเจ้าจอร์จ ระเบิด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 เออเออเออผมระเบิดสีโปรดตัวเองนะครับ โอ้โหแบบมันจะเจ็บใจรู้ใจ มันจะเจ็บใจแล้วใจจริงๆนะคะท่านผู้ชม เจ็บใจมาก เจ็บใจจริงจี๊ด จี๊ดเลยจี๊ดเออเดี๋ยวขอโทษเพื่อน เอ้ยขอโทษนะเพื่อน เออ ขอโทษเพื่อน เออท่านผู้ชม เกือบโดน sorry ขอโทษ มาดิมาดิเอ้ย ท่านผู้ชมครับ จึ๊บจึ๊บนะครับท่านผู้ชมเอ้ยไอ้เจ้านั่นมันช่างเจ็บใจเร้าใจเฮ้ย เฮ้ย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  เออเมื่อไหร่จะขึ้นไปถึงเนี่ย มาถึงสักทีแล้วท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วบาซูก้าพร้อม ทุกอย่างพร้อมเมิด โอเคนะครับ ทีมสีฟ้าของผมตอนนี้ นะครับสีมันอยู่สีอะไรนะโอเคเจ้านั่นมันอยู่สีนั้นใช่ไหม เห็นเป็นไรแล้วครับท่านผู้ชม เออตื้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 อ มาแล้วมาสู้กัน เออ ท่านผู้ชมครับไม่รู้ว่าเจ้านั่นอยู่หรือเปล่านะคะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อน ยังไม่รู้นะคะว่าอยู่ไหน ทีมสีแดงมีแค่คนเดียวนะครับแสดงว่ามันออกแมปแล้วเฮ้ยมันจะเจ็บใจรู้ใจไม่เห็นเป็นไรเลยครับท่านผู้ชมมันก็แค่เรื่องเล่นเกมนะครับถ้าคลิปนี้ก็จะจบไปเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องมันนะครับบาย ก็อย่าลืมอ้วกใส่ sub ด้วยล่ะให้มันไปถึง100 sub ไปเลยวู้ฮู้